จีจ้าสวัสดี
ลูกไปเล่น เล่นเดียวได้ไหม
ฮะ
ลูกไปเล่น
ไป ด้วยได้ไหม
ลูกไปเล่นด้วยได้ไหม
เอ๊ะ
มามามา
เนี่ยตอนนี้กำลังจะไปเด้อ
พี่สาวอยู่กับ
ตอนนี้กำลังไปนะ
กำลังเดินทางออกจากกรุงเทพ
อยู่อุดรอยู่อุดรมาเลย
กำลังเดินทาง ออกจากกรุงเทพครับ
กำลังจะออกจาก
สวัสดีค่ะนาริสา
พี่สาวอยู่กับ
กำลังออก จากกรุงเทพครับ
พี่สาวอยู่กับใคร
พี่สาวอยู่กับใครครับ
ไปกับผัว
อยู่กับเพื่อนค่ะ มาเล่นด้วยกันเร็ว
อ๋อ ครับ
กำลังจะไปครับ
จะไปครับ
กำลังจะออกจากกรุงเทพ
ดีมาก
ครับ
คุณดังเหรอ
สวัสดีครับ
ส่ง location ให้หน่อย
สวัสดีครับ
โอ้
ต้องพี่ครับ
ส่ง location
พี่ครับ ต้องรถสั่นได้ไหมครับพี่
สั้นกัน
อะไรนะ
อะไรนะคะ
ส่งแผนที่ให้หน่อย
รถสั่นครับพี่
ยังก่อน
รถสั่น
ส่งแผนที่ให้หน่อย
โลสั่นครับโลสั่นเดินทางไง
Location
อ๋อ
Where are you
โลที่สั่นครับ
โอ้อีกแล้ว
แล้วอยู่ประเทศลาว
แมน
ส่งแผนที่ให้หน่อย
ตอนนี้อยู่จังหวั
ฮะ
ด ที่ไทยหรือว่าอยู่ประเทศลาวคะ
อยู่กรุงเทพ
ส่งแผนที่ให้หน่อย
อ่า
ส่งแผนที่ให้หน่อย
ส่งแทนพี่ไทยไหม
หืม อะไรนะ
อะไรวะ
สู้ชีวิตมากเลยนะพี่ที่ฟังอ่ะ
ใช่สู้มากเลยอ่ะยอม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 แพ้
ตอนบ่ายเหรอ
นี่ไง
แพ้มาก
เขาถามไงนี่ไงเขาถาม
อ๋อเขาถามว่าอะไรอ่ะ
ฉันงงเลยโธ่ย ฉันงงเลย
ปืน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 
<laughs>
โอ้ฉันงงเลยโธ่ สวัสดีครับ
ได้อุ๊ยคุณพี่จะชนะบีมแล้วว่า
ครับผม วันนี้กำ
ชื่ออะไรนะคุณพี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ลัง
ส่งด้วย
ชื่อจันครับ
ชื่อจัน
ใช่ครับ
พูดเห็นเล่านะ
ใช่ผม
จัน มีคนอยากเห็นหน้า
สวัสดีครับ
มีคนอยากเห็นคุณพี่ด้วย
สวัสดี
เขาอยากเห็นสวัสดีค่ะเร็วๆ
ค่ะก่อนเลย มันโดดแล้ว
สวัสดีค่ะคุณต้นสุดหล่อสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะแพ้แล้ว
อีเลย
อะไร
อืม
ไม่รู้พีเคมันก็เจอเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วนะขอบคุณนะคะพี่จามพี่จัน บ๊ายบายเจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ
เดี๋ยวติดตามกลับก่อนแป๊บนึง
เอาแล้วสิ
โอ้
ฝากกดติดตามบีมบ้าง
ครับขอบคุณครับ
กดติดตามบีมให้หน่อย
โอเคครับ
ติดตามให้หน่อยครับ กำลังจะออกจากกรุงเทพไปหานะครับ
โอเคครับ โอเคครับ
กดติดตามครับไม่ใช่ PK
ต้องกดติดตามเลย
Follow me.
Follow ไหม
อ่า
เออกดติดตามมึงไม่เข้าใจบ่
กดติดตามไม่ใช่ PK
ติดตามเลย กดสีแดงทีเด็ด
กดเป็นไหมกดตรงหน้าจอของบีมอ่ะกดมาตรงที่หน้าบีม กดมาตรงที่หน้าบีมแล้วก็กดติดตามมันจะเป็นสีแดง
ที่รู้ว่า
เออพี่ติดตามละ
ตามเลยครับพี่
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ
เจอกันใหม่นะ